คุณพ่อเนี่ยท่านเป็นคนที่ เขามองอะไรเนี่ยเขามองเป็นช็อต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  คืออันนี้ทำแล้วจะได้ไหมอันนี้ทำแล้วจะเป็นยังไงเหมือนน้ำซึมบ่อทรายครับมันค่อยๆมา แล้วมันก็จะอยู่ยืนยาวไปทั้งชั่วลูกชั่วหลานครับผม
คือคุณพ่อเป็นคนที่แบบ รักลูกน้องนะเราอยู่กันด้วยแบบนะครับ family ถ้ารุ่นคุณพ่อเนี่ยอยู่กันจน70 80ก็ยังอยู่กับเราจนแกมีลูกมีหลานก็มาอยู่กับเราหมดก็คือทุกคนเรารักเหมือนเป็นครอบครัวเราเราก็ดูแลทุกคน มันเป็นชื่อสถานที่แห่งหนึ่งในมาเลเซียเขาเป็นชื่อสถานที่แห่งหนึ่งก็เลยไปใช้ คือดั้งเดิมของมาเลโมเนี่ย มันมาจากที่มาเลเซียถ้าเอาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อนะครับธุรกิจตั้งแต่รุ่นพ่อนี่75 ปีได้แล้วผมว่า นะพอคุณพ่อทำมาแล้วเริ่มต้นคือทำ คนจีนเขาเรียกว่าโถส้วมเนาะทำพวกค้าพืชไร่ เจดีคู่นี่เป็นรุ่นของคุณพ่อนะเขาทำขึ้นมาเพราะว่าเขาคุยกับทางลูกค้าทางมาเล เขามีความสัมพันธ์กันที่ดี มีความเชื่อถือว่าเจดีเป็นสิ่งที่ดีของคนจีนเขาแล้วเป็น เจดีคู่ว่า เรามีคู่ค้าที่ดีใช่ไหมเราก็เลยจับเป็นว่าเป็นเจดีคู่ แล้วก็ใช้สีทองเพราะคนจีนถือว่าสีทองเป็นสิ่งที่ดีสมัยก่อนถ้าเป็นซองรุ่นเก่าๆเลยเป็นซองสีแดง เมื่อก่อนเราส่งของเข้ากรุงเทพส่งให้ร้านค้าในกรุงเทพ ส่งที่ท่าเรือเราเมื่อก่อนเราทำพวก ข้าวโพดเม็ดละหุ่งถั่วลิสงถั่วเขียว ทำหลายอย่าง แล้วก็จนมา มีอยู่ช่วงหนึ่งก็มีลูกค้าทางมาเลเขามาติดต่อซื้อถั่วลิสงเราเขาก็มา request เราต้องการถั่วต้มถั่วอะไรประเภทนี้เราก็ผลิตให้เขาเราก็เริ่มปรับส่งของเขาเราก็ปรับปรุงสูตรเราไปเรื่อย จนวันหนึ่งสูตรเราเป็นที่นิยมชมชอบของทางมาเลเขาจนมั่นใจว่าโอเคเราดีแล้วใช่ไหมเราก็ไปเรียนรู้โน้ตฮาววิธีการอบวิธีการอะไรของเขาทางที่มาเล เราก็กลับมาทำที่เมืองไทยของเราเองทำแบรนด์ขึ้นมาเอง
เหมือนอย่างตอนนี้โลกปัจจุบันเนี่ยในยุคโควิด ใช่ไหมครับเราก็พยายามพัฒนาสินค้าให้เป็นยุคสุขภาพแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถเติบโตเดินหน้าไปพร้อมกับในสถานการณ์โลกนี้ได้ผมเนี่ยว่าตั้งแต่ยุคโควิดมาเนี่ยทุกคนเนี่ยมองเล็งเห็นเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ
คุณภาพครับอันนี้ผมว่าคุณภาพเลยรสชาติของเราวิธีการผลิตของเราเราคัดพันธุ์ถั่วที่ดีวิธีการทำ process อะไรทุกอย่างเราทำด้วยความตั้งใจนะ
ทุกครั้ง ที่เวลาสินค้าเราผลิตออกไป เหมือนตัวผมเองเนี่ยก็ต้องมีการชิมเวลา process เสร็จแล้วผมก็จะมาชิมทุกวันทุกวันนี้ผมก็ยังมาทานทุกวัน ว่าโอเคไหมรสชาติถ้าผิดบางทีก็ยกเลิกทั้งชุดนั้นออกไปค่อนข้างจะมั่นใจในสินค้าคุณภาพว่ามันเกือบ 100% 100% เลยก็ว่าได้ แล้วก็ทุกเม็ดเนี่ยมันเป็นถั่วสด นะครับด้วยคุณภาพที่เราคัดสรรเรื่องคุณภาพถั่วเนี่ยถ้าเกิดมันมีน้ำมันหรือว่า shelf life มันจะมีการเหม็นหืนหรือมีการ toxic อะไรของมันเนี่ยนะครับในซองเนี่ยเราก็จะใส่ก๊าซ ไนโตรเจนเพื่อทำให้ shelf life เนี่ยอยู่ได้นาน การทำธุรกิจอะใครก็ต้องหวังเรื่องผลกำไร นะครับแต่ว่าของเราเนี่ยเน้นเรื่องคุณภาพความจริงใจดูแลลูกค้าเราถึงอยู่กับลูกค้าเก่าๆมาได้นาน นั่นนะครับเป็นเหตุผลว่าความจริงใจเนี่ยแล้วก็ การดูแลคุณภาพสินค้าเป็นหลักครับผม
ที่ทุกคนรู้เนาะว่ามันท่วมยังไงเนาะคือว่าท่วมแบบหนักมาก นะ ปี54นี่ มันเริ่มมาจาก เขาบอกมาอยุธยาแล้วมาตรงนี้แล้วมันก็ไล่มาจากข้างหน้าบุกหน้าโรงงานเราใช่ไหมตอนแรกก็ไม้น้อยพอมาสักพักแป๊บเดียวมันก็เกือบช่วงหน้าอกเลยฮะ ช่วงคอเลยอะแล้วท่วมไม่ใช่ท่วมแค่อาทิตย์หรืออะไรเงี้ยท่วมเป็นเดือน นะ ปีนั้นแย่มากโควิดนี่คือเหมือนโรคร้ายเนาะเกาะกินไปเรื่อย ไม่ตายทันทีก็อยู่ได้มาถึงวันนี้เนาะก็พยายามทาง SCB ก็มีส่วนช่วยเหลือมีเงินซอฟต์โลนให้เรานะ ก็ช่วยเราใครที่สายป่านยาวก็จะอยู่ได้เรื่อยแต่ใครที่มัน สั้นหน่อยก็อยู่ไม่ได้
อยากฝากถึงธุรกิจ SME ทุกๆคนนะครับว่าการจะเดินทางในการทำธุรกิจ SME เนี่ย มันต้อง มีความอุตสาหะ คือมีความอดทน รอเวลา และก็จังหวะในการทำงานนะครับถ้าเรารีบเร่ง เหมือนต้นไม้ครับเราก็ต้องคอยรดน้ำเพื่อรอผลผลิตของเขา ถ้าเราเร่งเกินไปผลผลิตที่จะได้ก็อาจจะไม่ดี
คือคุณพ่อเป็นคนที่แบบ รักลูกน้องนะเราอยู่กันด้วยแบบนะครับ family ถ้ารุ่นคุณพ่อเนี่ยอยู่กันจน70 80ก็ยังอยู่กับเราจนแกมีลูกมีหลานก็มาอยู่กับเราหมดเป็นครอบครัวเราเราก็ดูแลทุกคนสิ่งที่อยากให้เจน2เจน3ทำต่อก็คือความซื่อสัตย์ต่อ พนักงานต่อลูกน้องต่อลูกค้าซึ่งมันจะเป็นสิ่งที่ อยู่ยงคงกระพันเนาะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญของคนจีนอย่างหนึ่ง
คุณพ่อเนี่ยท่านเป็นคนที่ เขามองอะไรเนี่ยเขามองเป็นช็อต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  คืออันนี้ทำแล้วจะได้ไหมอันนี้ทำแล้วจะเป็นยังไงดังนั้น สิ่งที่คุณพ่อสอนมาและเรียนรู้มาเนี่ยสมัยก่อนผมอาจจะไม่ค่อยเข้าใจก็อาจจะพูดคำพูดว่าน้ำซึมบ่อทรายทำธุรกิจเนี่ยให้มันเป็นน้ำซึมบ่อทราย คือไม่ต้องรีบเร่ง แต่ทำยังไงให้มันค่อยๆเจริญเติบโตเหมือนน้ำซึมบ่อทรายครับมันค่อยๆมา แล้วมันก็จะอยู่ยืนยาวไปทั้งชั่วลูกชั่วหลานครับผม ผมก็มีความมั่นใจรุ่นหลานๆนะครับเพราะว่าเขาก็ไปศึกษาเรียนรู้ต่างประเทศแล้วตอนนี้ก็กำลังมารับช่วงต่อนะครับ แล้วก็มีความมั่นใจว่าเขาจะดำเนินการต่อไปได้โดยใช้คอนเซ็ปต์เดียวกับที่ตั้งแต่รุ่นคุณตาหรือคุณปู่ของเขานะครับ คุณพ่อเนี่ยเขาก็มีพี่น้องหลายคน แต่เขาก็ช่วยเหลือทุกๆคนไม่ว่าใครเดือดร้อนอย่าง น้องเขาที่อยู่ฮ่องกงเดือดร้อนเขาก็จะช่วย นะครับอยู่ที่เมืองจีนมีความเดือดร้อนเขาก็ช่วยเหลือ ความผูกพันหรือความรักใคร่ ในครอบครัวเนี่ยผมคิดว่า คุณพ่อเนี่ยอบรมมาค่อนข้างที่จะดีนะครับเพราะว่าทำให้เนี่ยทุกคนรักใคร่กัน มีเรื่องอะไรพูดคุยกันมีอะไรที่เดือดร้อนทุกคนก็จะพูดแล้วก็จะโหวตช่วยเหลือกันตลอดเวลาความรักใคร่ในครอบครัวเนี่ยทำให้ธุรกิจเติบโตได้เนี่ยเพราะว่าทุกคนร่วมมือและช่วยกันทำเพราะว่าอันนี้เป็นความรู้สึกของผมเลยว่า เวลาเราไปเจอปัญหาอะไร พอเวลาเราคุยในครอบครัวเนี่ยทุกคนจะ brainstorm แล้วก็มีความคิดในการแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างครับผม